ที่แตกต่างกันนะคะเท่าที่คุยคนเสฉวนเนี่ยหน้าตาจะค่อนข้างดีและสูงใหญ่ คนยูนานนี่สูงใหญ่ อาจจะเพราะภูมิประเทศนะที่ทำให้เขาต้องบึกบึนและเข้มแข็งกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนซัวเถาเนี่ยก็จะเป็นไม่สูงมากนัก แล้วก็ไม่เตี้ยมากนักนะแต่ว่ากำลังขาจะน้อย คืออะไรอย่างเงี้ยนะจะบอกลักษณะว่าขาเขาจะไม่ตรงขาเขาจะโก่งคือลักษณะของแต่ละพื้นภาคเนี่ยจะบอกอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องที่ ลักษณะของโดยทั่วไปในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยมันมีองค์ประกอบดูเยอะมากเลยนะคะว่าภาคไหน
ค่ะ
นะคะ ลักษณะของ หน้าตาในแต่ละภาคที่แตกต่างกันเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี
ค่ะ
หล่อหรือไม่หล่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเท่าที่ดู โหงวเฮ้งของผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนหล่อ
ค่ะ
คือเรากำลังเอาเรื่องที่โลกกำหนดว่าคนนี้หล่อคนนี้สวยเนี่ยมาปนกับลักษณะของหลักวิชาจริงๆมันถึงพูดยากไงคะ
ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยโหงวเฮ้งคนนี้ดี เราก็บอกว่า เพราะเขาหล่อนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยลักษณะที่เราค้นพบว่าโหงวเฮ้งดีเนี่ยไม่ได้ดูดีเลยในสิ่งที่โลกได้กำหนดเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้นึกถึงว่าเวลาเราอ่านหนังสือหรือว่านิยายนะคะเราก็จะจินตนาการว่าพระเอกเนี่ยก็คือจะต้องเป็น หน้าตาดีๆใช่ไหมคะ ผู้ร้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกับหน้าตาโหดๆโฉดๆหน่อยแต่จริงๆในความเป็นจริงที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ เขาเรียกว่าผู้ร้ายที่เป็น พระเอกที่เหมือนกับ ที่เป็นคนร้ายอ่ะก็เยอะอะค่ะอาจารย์อย่างนี้ในเรื่องของวิชาโหงวเฮ้งนี่เป็นยังไงคะ
คือโหงวเฮ้งเนี่ยจะดูคนละเอียดมากเลยนะคะคือไม่ค่อยมองเห็นเรื่องหล่อกับไม่หล่อหรือว่า ร้ายหรือไม่ร้ายคือเราจะไม่ได้มองตรงนั้นนะคะ คนที่รู้วิชาอย่างนี้จริงๆนะคะ อย่างสังเกตบางคนหน้าตาดีขาวใสอะไรเงี้ยนะคะแต่แววตาหลุกหลิกแววตาเหมือนงูอย่างเงี้ยนะบางคนหน้าตาดีเลยแต่หัวลักษณะเหมือนงูอันนี้หัวงู อันนี้เคยเห็นนะเคยชี้ลูกศิษย์ดูด้วยแบบนี้นะหน้าตาดีนะแต่เราลองวาดกรอบรูปหน้าเขาออกมาสิเหมือนงูไหม
ค่ะ
นะคะอันนี้เราจากสัตว์54ชนิดเนี่ยสามารถที่จะมาบวกในวิชาโหงวเฮ้งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราดูกรอบหน้าเขา สายตาเด็กๆบอกคนนี้หล่อเราดูแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ต้องเทรนเกาหลีเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราดูโหงวเฮ้งของว่าเทรนเกาหลีแล้วเนี่ยมันขาดพลังขาดอำนาจ นะคะก็แสดงว่าเด็กสมัยนี้อยู่ในเทรนเนี่ยขาดพลังขาดอำนาจและชักจูงง่าย คือเรากลายว่าเราดูออกไปในแง่นั้นเราไม่ได้ดูว่าหล่อหรือไม่หล่อสวยหรือไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย หน้าตาที่ดูดีเนี่ยนะในสายตาของคนที่ดูโหงวเฮ้งเนี่ยคือหน้าตาที่ทำให้คนรู้สึกเมตตาเอ็นดู คือคำตอบอาจจะแบบมันกว้างนะคะคุณโยแต่ว่ากำลังจะบอกให้รู้ว่าในโลกของการดูวิชาเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แยกออกมาว่าใครหล่อใครสวยใครหน้าตาไม่ดีแต่จะดูลักษณะโดยรวม
ค่ะ
ที่ให้ความรู้สึกกับเราก่อนโหงวเฮ้งเป็นวิชาที่ให้ความรู้สึกด้วยค่ะอย่างเช่นเรามองเห็นแล้วเมตตาคนนี้เขาอาจจะ ลำบากมาเรื่อยแต่เขามีคนช่วยเพราะคนเมตตาอีกคนนึงเนี่ย หน้าตาดีนะแต่เราไม่อยากเข้าใกล้เลยก็อาจจะเจออะไรดีๆด้วยโหงวเฮ้งบางอย่างที่ดีแต่ถึงเวลาเขามีปัญหาจะไม่มีใครช่วยเขาเลยเพราะเขาไม่มีลักษณะตรงนี้หรือว่าเผลอไม่ได้เขาจะโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเล็กๆน้อยๆที่บอก ดังนั้นมันก็เลยเข้าไปสู่คำถามที่ว่า หน้าตาดีเดี๋ยวนี้ร้ายก็เยอะนะคะคนคนนั้นอาจจะมีตาที่ไม่ดีโหนกแก้มอาจจะสูงเกินไปนะคะแล้วอาจจะเวลาพูดไม่มองหน้าตรงๆก้มหน้าหรือว่าคำพูดชอบแดกดันคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อาจารย์พูดถึงหน้าตาดีไม่ดีนะคะก็ทำให้นึกถึง เรื่องของสามก๊กอะค่ะอาจารย์ที่บังทองอะค่ะเหมือนกับว่าจะหน้าตาไม่ดีหรือว่าดีสู้ขงเบ้งไม่ได้จึงทำให้เหมือนว่าไม่ได้รับโอกาสทีนี้แปลว่าเราให้ความสำคัญกับใบหน้าก่อนเลยหรือเปล่าคะ
คือบางทองเนี่ยคือคนพบบางทองทั้ง3ครั้งไม่ติดใจบางทองนะคะเพราะว่าบางทองมีผิวพรรณ คือไม่ใช่หน้าตาดีหรือไม่ดีถ้าบอกไปแล้ว โลซกก็ไม่ใช่คนหน้าตาดีซีซีก็ไม่ใช่นะคะเตียวเจียวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดูในรูปเราก็ไม่รู้สึกว่าหน้าตาดีแต่บางทองมีลักษณะที่คนไม่เมตตา บางทองขาดความละเอียดเพราะผิวหยาบ นะ บางทองเจ้าอารมณ์เพราะว่าจมูกพองแล้วก็สันแบนนะ บางทองเป็นคนที่มองอะไรแล้วหยาบมากเพราะแววตาเพราะตานั้นโปนออกมา คือทีนี้เราไม่ได้มองว่าเขาหล่อหรือไม่หล่อนะแต่มองว่า ลักษณะแบบนี้ดึงให้คนไม่เมตตา เพราะเจ้าอารมณ์ริษยาน้อยใจ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยแปลว่าคนเราเนี่ยให้ความสำคัญเฉพาะใบหน้าเท่านั้นหรือเปล่าคะหรือว่าจะต้องมีส่วนประกอบอื่นๆอะไรมาร่วมในการพิจารณาอีกบ้างไหมคะ
วิชาของจีนเรียกโหงวเฮ้งโหงวเฮ้งอยู่บนใบหน้าแสดงว่าจีนให้ใบหน้าเป็นอันดับหนึ่งนะคะ รองลงมาก็คืออวัยวะทีละส่วน นะคะที่จะบอกที่ตะกี้ที่สรุปว่าคนนี้หน้าตาดีไม่ดีดูชวนเมตตาหน้าตาดีแต่ นะองค์ประกอบของอวัยวะสามอากัปกิริยา นะคะเพราะว่าเราเห็นคนหน้าตาเนี่ยองค์ประกอบก็ดีนะดูทุกอย่างเลย แต่ว่าทำอะไรโครมครามตลอดมารยาทไม่ดีพอถึงมาก็โยนอะโยไปโยนหนังสือลักษณะเสียแหละแสดงว่าเจริญไม่ถึงที่สุดท้ายที่สุดต้องตกจากอำนาจอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือมันสามารถบอกได้ว่าใน3อย่างถ้าคุณไม่มีองค์ประกอบที่ครบคุณก็ไม่อาจจะเจริญได้ถึงสูงสุด นะคะขาดอะไรไปมันลดลงไปเรื่อยๆตามเปอร์เซ็นต์ นะบางทีโง่วเฮ้งไม่ดีแต่อากัปกิริยาดีเสียงดีอวัยวะบางส่วนดูไปทีละส่วนแล้วดี ลำบากก่อนแล้วดีทีหลัง
แล้วอย่างเรื่องพระนางซูสีไทเฮานะคะอาจารย์ที่เคยอ่านหนังสือเจอของท่านคึกฤทธิ์ปานโมชนะคะเหมือนว่าท่านจริงๆเป็น เด็กบ้านนอกใช่ไหมคะแต่ว่ามีหน้าตาดีแล้วก็มีกิริยาที่องอาจอย่างนี้เนี่ยแปลว่าเป็นลักษณะร่วมของโหงวเฮ้งด้วยไหมคะ
นี่แหละค่ะคือเราต้องดูองค์ประกอบนะซูสีไทเฮาเนี่ยใช่ว่าจะลักษณะองค์อาจเท่านั้นเสียงก็มีอำนาจนะคะเสียงเป็นคนที่มีเสียงมีอำนาจแล้วก็เป็นคนที่มีแววตาที่แข็ง คือเวลาพูดด้วยแล้วยังไงก็ต้องยอมตามแบบ คือไม่อาจจะค้านได้บุคคลที่มีบารมีอย่างเนี้ยไม่ได้คำนึงถึงว่าสวยหรือไม่สวยนะคะ ถ้าซูสีไทเฮาสวยจะได้เป็นฮองเฮาอยู่แล้ว แต่เป็นคนที่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นแสดงว่าความสวยหรือว่าอะไรบางอย่างที่บอกให้รู้ว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์และโหดเหี้ยมเนี่ยอยู่บนใบหน้าทำให้ไม่ได้รับการโปรดปรานตั้งแต่แรกในขณะที่พระนางอีกคนที่เป็นฮองเฮานั้นกลับมีความเมตตาและอ่อนโยนมากกว่า แต่ว่าเสียงเขาไม่มีอำนาจดังนั้นแสดงว่าด้วยเสียงด้วยความองอาจความสง่างามตรงนั้นเนี่ยทำให้เป็นคนมีบารมี
อาจารย์คะที่เมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องเสียงของพระนางซูสีไทเฮานะคะทำให้นึกถึงว่าการที่เสียงมีอำนาจหรือเสียงมีพลังอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับพูดเพราะหรือว่าพูดไม่เพราะหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวนะคะคือคำว่าเพราะหรือไม่เพราะเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่แสดงถึงความหยาบละเอียดของคนนะคะนักเลงก็มีอำนาจได้ คือเสียงก้องกังวานชัดถ้อยชัดคำไม่ลังเลเชื่อมั่น นี่คือเสียงที่เรียกว่ามีอำนาจ นะคือที่ถ้าเกิดเราเจอคนเสียงดังพูดมาเนี่ยนี่มันมีอำนาจหรือเปล่าก้องกังวานไหม นะคะน้ำเสียงน่าฟังไหมบอกว่าเหมือนน้ำตกที่เสียงดังกระทบหิน นั่นคือเสียงที่มีอำนาจนะคะแต่ถ้าน้ำสาดดังโครมนี่มันไม่มีอำนาจถูกไหมคะ
อันนั้นก็แปลว่าคือพลังเสียงที่มีอำนาจเหมือนกับว่าจะดูได้เลยไหมว่าคนนี้แบบอาจจะมีโอกาสที่เป็นใหญ่หรืออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคือน้ำเสียงคือบางทีเราไม่ใช้คำว่าเป็นใหญ่นะแล้วก็เจอเยอะเหมือนกันที่ว่าเสียงดีแต่ว่า มีคนช่วยเหลือเสมอและไม่ตกต่ำ นะเราไม่อาจจะบอกว่าจะต้องได้เป็นใหญ่เสมอไปเพราะว่าจะมีองค์ประกอบอื่นๆประกอบกันนะคะ อย่างคุณโยนี่จะบอกว่าเสียงมีอำนาจไหมก็บอกว่ากึ่งๆกลางๆนะคะเพราะว่าไม่ใช่เป็นคนที่เสียงแบบลังเลคือเชื่อมั่น